คนไทยหนุนซื้อ F-15EX เสริมเขี้ยวเล็บ หลัง F-16 โคราชใกล้ปลดประจำการ กระแสในสังคมไทยกำลังร้อนแรง หลังมีเสียงสนับสนุนให้กองทัพอากาศพิจารณาจัดหา F-15EX มาเสริมศักยภาพป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในสถานการณ์ตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา สาเหตุสำคัญคือ F-16 ฝูงบินโคราช หลายลำกำลังเข้าสู่ช่วงปลายอายุการใช้งาน ความพร้อมรบและต้นทุนการซ่อมบำรุงเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่เครื่องบินแจ๊ส 39 ไกรเปนจากสวีเดน แม้มีสมรรถนะทันสมัย แต่ถูกกำหนดเงื่อนไขการใช้งานชัดเจนว่า ไม่สามารถบินปฏิบัติการโจมตี หรือปฏิบัติการนอกประเทศได้ เงื่อนไขดังกล่าวถูกมองเป็นข้อจำกัดเชิงยุทธศาสตร์ ในบริบทภัยคุกคามยุคใหม่ที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง เสียงประชาชนจำนวนไม่น้อยจึงมองว่า F-15EX ซึ่งมีพิสัยบินไกล บรรทุกอาวุธหนัก และไม่มีข้อผูกมัดทางการเมืองในการใช้งาน คือทางเลือกที่ตอบโจทย์การป้องปรามมากกว่า หลายฝ่ายย้ำตรงกันว่า หากต้องลงทุนด้วยงบประมาณประเทศ เครื่องบินรบควรต้องใช้งานได้เต็มศักยภาพ ไม่ติดเงื่อนไข และพร้อมปกป้องอธิปไตยไทยในทุกสถานการณ์ ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจช่องข่าวสารทั่วไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมข่าวสารใหม่ๆจากเรา ขอบคุณค่ะ